ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในค่ำคืนนั้นผมก็ได้ทำการ เก็บข้าวของล้างเรียบร้อยเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับผม พร้อมกับเนื้อนะครับที่เราจะเตรียมขายในวันพรุ่งนี้ จะรับเงินแบบมหาศาลกันเลยทีเดียว ผมเช็คความเรียบร้อยทั้งหมด ก่อนจะขึ้นไปนอน และเป็นค่ำคืนที่ผมรู้สึกดีมาก ได้นอนพักผ่อนอย่างสบายใจหลับแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว ผมเหมือนไม่มีอะไรที่ ตกค้างอยู่ในใจ และผมก็หลับไป และแล้วในค่ำคืนนั้นเอง แม่สาวเซ็กซี่สุดสวยคนนี้ ก็ได้ย่องเบาเข้ามาในฟาร์มของผม เธอพยายามจะเข้าไป หาเนื้อนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนื้อมีราคาขายมาก และเนื้อผมพร้อมจำหน่ายแล้วด้วย ให้ตายแต่พระเจ้าผมไม่คิดเลยมันจะเป็นอย่างนั้น แม่สาวเซ็กซี่คนนี้กำลังเดินเข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยๆ จนเขามาถึงประตูหน้าบ้านผม และได้ทำการสะเดาะกุญแจ เปิดประตู แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จ หลังจากนั้น แม่สาวคนนี้เขาได้ย่องเบาเข้าไปเฮือก เพื่อขโมยชิ้นเนื้อทั้งหมดที่ผมแพ็คเตรียมไว้ขายนั่นเอง เธอก็เก็บมาหมดเลย เธอเก็บมาไม่เหลือสักชิ้นเลย ตายแต่พระเจ้า ผมเสียดายมากเลย ว่าทำไมกันนะ ทำไมเธอไม่ขึ้นมาปล้นผมบนห้อง ผมจะได้ปล้นเธอให้หมดซาก แม้แต่เสื้อในผมจะถอดให้หมดเลย โอ้ยตายแต่พระเจ้า ผมพลาดไปได้ยังไงเนี่ยทำไมเธอไม่ปลุกผมก่อน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมได้มาจากกล้องวงจรปิดนะครับ งอมยำยำ เช้าแล้วเหรอ เมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีเลยอะนะ ขอดูกล้องวงจรปิดสักหน่อยแล้วกัน ฮะ อย่าบอกนะว่า ผมโดนขโมยของเหรอ นี่ฝันที่เมื่อคืนที่ผมฝันไว้ มันเป็นความจริงเหรอเนี่ย ใช่หรือเปล่านะ ผมว่ามันคงไม่ใช่ฝันร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งเฮ้ย ประตูเปิด ประตูเปิด you open the door อู้ว้าว ชิบหายแล้ว ไม่นะ ยังไม่รู้อีกบานนึง อีกนิดนึง ขอกระโดดขโมย หายไปหมดเลยครับผม โอ้โห เนื้อล็อตใหญ่ เสียดายครับ เสียดายมากๆเลย ตายแต่พระเจ้านี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ในกล้องวงจรปิดที่ผมดูมานะครับ ผมเสียดายมากๆเลยนะ ผมเสียดายที่แม่สาวคนนั้นไม่ขึ้นไปหาผมผมเสียดายจับปรี้ โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กันเช่นเคยนะครับผมเป็นเกมที่ผมชื่นชอบเป็นเกมหนึ่งอันดับหนึ่งในดวงใจของผมเลยครับเกมนี้นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมีคอนเทนต์ ที่อล่ามตาแน่ๆครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรอชมกันอยู่นะ EP นี้ก็จัดให้อีกหนึ่ง EP นะครับที่เป็น EP แห่งความสุขนะครับแล้วก็ฉลอง 5,000 Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้นะแล้วก็ผมไม่ได้โพสต์ตอนที่มันได้ 5,000 sub จริงๆอะนะครับ ตอนนี้เรา late มาตอนนี้ก็ 5,500 แล้วนะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกำลังใจกันมาเสมอมานะครับยังไงก็อยู่กันไปยาวๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะทำการ ทำไอ้นี่นะครับเมนูนะครับที่ร้านค้าเขาต้องการนะครับให้เราทำไปส่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเมนูต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ ของมากมายนะครับก็คือของในฟาร์มเราเนี่ยแหละอย่างเช่นอาทิเช่นนะครับไข่ไก่นะครับแน่นอนว่าต้องใช้แน่นอนแล้วก็เนื้อหมูนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์นะครับอันนี้เราก็มีนะครับผมและอย่างที่3นะครับก็คือนมวัวนะครับ เราได้เค้นนมวัวอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์เพื่อนๆมากมายนะที่บอกว่าพี่ เดี๋ยวผมไปเก็บขี้ให้เปล่าที่ผมบอกที่ผมจะจ้างให้มาเก็บขี้นะ200 <laughs> แล้วก็บางคนบอกว่าพี่ เก็บขี้เหรอขอร้อง ก็อยากจะเก็บอยู่นะ เอาเป็นว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทำอะไรก็มานั่งเก็บขี้หมูขี้วัวก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะผมจะได้แบบผมจะได้เคลียร์ฟาร์มให้เพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าตอนนี้มันเอาตรงๆนะคือพอโหลด save มานะครับ เกมมันแบบกระตุกหน่วงๆช่วงประมาณ3วิเว้ย คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เคยเป็นนะครับแต่หลังจากขี้มันเยอะนะครับผมรู้สึกว่าเกมมันผิดปกตินะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เก็บขี้ให้แล้วกันนะวันนี้นะโอเคนะขอเวลานั่งเก็บขี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันนะว่าขี้ก้อนไหนนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับมันมีกลิ่นแตกต่างกันไปประมาณไหนนะครับอาจจะกินขี้โชว์ด้วยนะครับ สุดปะล่ะเพื่อนๆถ้าอยากจะดูเดี๋ยวผมจะกินขี้ให้ดูเอาเปล่า พูดเล่นนะผมบอกมึงจะบ้าเหรอมึงจะแดกขี้กูหรือไง ขี้กูก็หอมนะมึงลองกินดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยที่กูเหยียบย่ำเนี่ยมึงกินให้หมดเลยนะ คงไม่ขนาดแล้วครับพี่วัวนะใจเย็นๆนะ วันนี้ผมก็มาเคลียร์ฟาร์มให้พี่ๆนะครับนะพี่ๆไม่ต้องคอมเมนต์ผมมากก็ได้จะนำเสนอสารคดี นั่งดูขี้วัวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าขี้ก้อนนี้มันจะก้อนไซส์ได้ขนาดไหนนะครับอย่างก้อนนี้นะครับเป็นขี้ที่ออกมาจากรูทเวลรูตูดนะครับผมที่เบ่งออกมาจากรูตูดของน้องวัวนะครับเบ่งด้วยพลังแรงกล้านะครับก็เลยกลายเป็นก้อนใหญ่เบิ่มเทิ่มนะครับส่วนก้อนเล็กนี่น่ะเหรออันนี้เป็นขี้แข็งนะครับอาจจะขี้แบบเบาๆนะครับอาจจะเป็นของน้องหมูตัวน้อยๆนะครับที่เบ่งวันละนิดวันละหน่อยนะครับออกมาปิ๊ดนึงนะครับส่วนอันที่3นี่ก็คือเป็นขี้แบบว่า ขี้ท้องผูกนิดนึงอะฮะก็เลยแบบ ต้องใช้พลังนิดนึงก็เลยออกมาหลายก้อนนะครับเหนื่อยและท้อ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ ขี้หมู มากมายเดินไปสุดตา เหนื่อยละลา ยิ่งเก็บเท่าไรมันก็ยิ่งมีมาก เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆ คลี่เรื่องคลี่เนี่ยผมจะเก็บแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผมนั่งเก็บขี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยวันนี้ผมก็คงได้อัพ คลิปเก็บขี้หมูแน่ๆครับมันคงเป็นคอนเทนต์เก็บขี้หมูขี้วัวเคลียร์ฟาร์มอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเราอย่าไปขนาดนั้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นนอกรอบเก็บขี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาว่าพี่เก็บขี้เถอะมันเยอะเกินนะพี่เก็บขี้ที่เยอะ โอเคครับผมจะทำให้ครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับผมใช่แล้วนะจ๊ะไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆ นะครับวันนี้ก็จะเดี๋ยวเข้าคอนเทนต์ที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือ การทำอาหารไปส่งร้านนั่นเองนะครับผม เราจะขับรถคันนี้ไปนะครับเพื่อไปรับออเดอร์นะครับ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น นะครับผมอ่ะปิดฟาร์มไว้ก่อน คือตอนนี้ประชากร นมวัวนะครับเรามีแล้วนะครับเนื้อหมูเรามีแล้วนะครับแล้วก็ไข่ไก่น่าจะมีนะผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คนิดนึง แล้วก็ซื้ออาหารเตรียมไว้ก่อน42ดอลโอเคซื้อทุกวันนะมันจะได้แบบไม่รู้สึกเปลืองมากมายไปกว่านี้นะครับ ขี้ไก่ก็หนาแน่นมากครับนี่แหละที่เข้าเกมแหลกๆหน่วงๆ3วิอ่ะเพราะว่าขี้ไก่นี่แหละผมว่า <laughs> เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะค่อยเคลียร์ให้นะเรื่องคลี่ๆก็อย่างที่บอกไว้อะเนาะ นะครับตอนนี้คือไข่ไก่โอเคมีครับผมแล้วตะกร้าใส่ไข่ผมหายไปไหนวะอ๋อตะกร้าอ๋อตะกร้าอยู่บนรถครับนี่อยู่บนรถกระบะนะเพราะว่าล่าสุดที่เรา เอาไข่ไก่ไปขายนะครับก็ยังไม่ได้เอาลงมาเลยนะนี่ทางลัด <laughs> โอ้โหโคตรเท่บอกเลย ตะกร้าเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ล่อไปบ่าย 2:30เลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เพื่อนๆนะครับผม แต่แล้วนะครับเราก็ได้ขับรถสักทีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูออเดอร์นะครับเพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขามีความต้องการที่จะให้เราทำออเดอร์ไปส่งเขานะ <laughs> นะเขาต้องการให้เราทำออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมดูยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามันมีออเดอร์อะไรบ้างนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็เดี๋ยวขับไปเลยแล้วกันนะลุยฝนไปเลย อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอท่านี้อีกแล้วเหรอ ลดความครับ เหมือนเมื่อวานเปี้ยเลยนะมันเทปเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะครับผมเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับคือความแล้วก็ความท่านี้เหมือนกันเดี้ยเลย แล้วก็รู้สึกนะครับรถนะครับการ control รถเนี่ยผมรู้สึกที่ผมขับไอ้น้องเขียวเนี่ยนะฮะมันรู้สึกว่ามันเหมือน control ง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าผมรู้สึกไปเองไม่รู้นะ เพราะปกติเนี่ยคันเขียวเนี่ยเราก็ไม่ได้จับใช้มาบ่อยใช่ไหมเราจะใช้กระบะนะฮะหลักๆตอนนั้นน่ะส่วนคันเขียวเนี่ยมันเพิ่งแบบเริ่มช่วงหลังๆนี่เองนะ ก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงนี่ฮะ เราจะทำหุ้นส่วนกับที่นี่แล้วนะครับเพื่อนๆนะถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีของวันนี้เลยนะครับผมเราจะได้แบบเป็นหุ้นส่วนกับเขาแล้วนะครับ Beast Burger นะครับผม ตั้งแต่วันนี้ไปนะครับผมก็จะทำออเดอร์ส่งร้านนี้แหละเพื่อจะสร้างเงินอีกช่องทางนึงนะครับนะ โอ้เขาแบบให้เกียรติเรามากเลยนะครับเขาเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับยังไงเพื่อนๆก็มาอุดหนุนได้นะครับผมมาดูกันนะครับว่าออเดอร์ที่เขาต้องการให้เราทำนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ chicken sausage เหรอไส้กรอกไก่นะครับแล้วก็ pork มันเป็นไส้กรอกหมูแล้วก็ไส้กรอกเนื้อนะครับนะ3อย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ3อย่างนี้มาส่งได้อย่างที่เขาต้องการนะครับ เราก็จะได้ราคาคูณนะครับ 1.3 เท่านะครับเฮ้ยมัน very good ตรงนี้แน่ๆเลยนะผมชอบมากเลยนะแบบนี้โอ้โห มันเป็นโจทย์ที่แบบว่าท้าทายดีนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่า แต่ละ day เนี่ยแต่ละวันเนี่ยครับ อาหารที่เขาจะให้เราทำอ่ะน่าจะแตกต่างกันไปด้วยนะครับผมคิดแบบนั้นนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยนะครับผม มาวันนี้ก็ถือว่ามารับออเดอร์แล้วกันแล้ว ตอนนี้มัน5 โมงแล้วกูจะส่งทันไหมเนี่ยไม่ใช่มาพรุ่งนี้แล้วมึงเป็นอีกออเดอร์หนึ่งนะ ไม่เอานะสวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าเราเอาออเดอร์นั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเย็นแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาดูก่อนนะว่าเผื่อออเดอร์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมคิดไว้ในใจนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะต้องดูให้ชัวร์ครับไม่ใช่ว่าแบบเราทำมาแล้วก็มันเป็นคนละออเดอร์อะไรเงี้ยนะก็ขายไม่ได้ราคา 1.3 นะครับ ไปดูกัน วันนี้เขามีให้เราทำอะไรบ้างว่านะออเดอร์จะเปลี่ยนหรือเปล่าออเดอร์ของวันนี้นะครับที่เขาต้องการก็คือไส้กรอกเนื้อแล้วก็เนื้อวัวนะครับแล้วก็ chicken นะครับก็คือไก่นั่นเองนะวันนี้ก็จะได้ถ้าเกิดเราทำมาได้ทั้ง3เมนูที่เขาต้องการนะครับ เขาก็จะให้เราในราคา คูณ 1.3 เท่านะครับ very good นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปเตรียมของเลยแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ผมก็ขับมาถึงบ้านแล้วนะครับนะวันนี้คือต้องได้เชือดวัวแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการเนื้อวัวนั่นเองนะครับผมเราต้องเอาวัวมาบูชา1ตัวแล้วกันนะวันนี้มา come on man เฮ้ยเดี๋ยวกวางจะเข้ามาอยู่นี่ด้วยเหรอ มาเดี๋ยวพี่พาเข้ามานะมาเข้ามาเร็ว จะได้เจอเพื่อนๆกูจะได้เลี้ยงกวางด้วยมาเลย <laughs> แหมหมูเปิดปุ๊บจะออกปั๊บเลยนะโอ้โห เห็นกวางไม่ได้เลยนะไอ้หนูจะ ทำสายพันธุ์ใหม่แบบเปลี่ยนสปีชีส์อย่างนี้เหรอ มาเร็วน้องวัว มาเดี๋ยวพี่จะพาไปออกรายการทีวีช่องอานิน หนูชอบไหมโอ้ว้าวช่องอานินเหรอผมก็อยากจะออกใจตั้งนานแล้วนะวันนี้ผมมีเกียรติขนาดนั้นแล้วครับพี่ ใช่แล้วครับแกได้ออกช่องอานินแน่นอนนะวันนี้เพราะว่า พี่เนี่ยจะยิงแกตรงนี้แหละนะ โอ้โหเม็ดเดียวยอด ทำไงได้ครับเขาต้องการเนื้อวัวนะเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะมันจะสีแตกต่างกันนะเห็นไหมครับ อันนี้คือเนื้อหมูนะครับนี่คือเนื้อหมูอย่างแท้จริงเลย เนื้อหมูเนี่ยจะสีชมพูนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเนื้อสัตว์นะครับผมลองยิงสัตว์มาแล้วด้วย ส่วนเนื้อวัวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคือเนื้อวัวเนี่ยมันจะมีแบบไขมันขาวๆอยู่นะครับแบบค่อนข้างจะเยอะนะที่ว่าแทรกซึมแบบที่เขาแบบกินเนื้อสเต็กกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะแบบอร่อยและหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆนะสิ่งนี้แหละที่เราต้องการนะครับก็คือชิ้นเนื้อนะครับตาม quest ที่เขาบอกนะครับก็คือเนื้อส่วนนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งไปด้วยอันนี้เอาไว้เป็นเนื้อสดๆนะครับที่เขาต้องการตามออเดอร์นะ ส่วนอีก4ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำไส้กรอกเนื้อนั่นเองนะครับผมไปเอาเข้าบ้านไปเลย วิธีทำไส้กรอกก็ไม่ยากครับเอาไปใส่เครื่องนี้เลยแล้วก็เอาหม้อเนี่ยมารับไว้ปึ๊บนี่ กด E แล้วก็หมุนเงียบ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 นี่สีแตกต่างกันด้วยรู้สึกนะมันจะแดงๆนะครับเนื้อวัวเนี่ยเห็นไหมผิด I'm sorry <laughs> กูได้ <laughs> หัวจุกนมมาอีกแล้วนะกดผิดนะเมื่อกี้ผมกดผิดขอโทษทีเดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่ด้วยดีกว่า โอ้เสียเลยเสียเลยเสียของเลยเมื่อกี้แม่เสียดาย1 2 3 4โอเคพอดีนะ4 4นะถือว่าขาดทุนไปชิ้นหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ขาดทุนหรอกเดี๋ยวก็คงขายได้ภายหลังเลยครับนะไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมรีบกดไปหน่อยกด E แล้วก็ใส่เครื่องนี้แล้วก็ปั่นไปเลยเงียบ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  คือถ้าเกิดเรากด E ที่หม้อเนี่ยมันจะ จับมาเป็นหัวนมเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะใจเย็นนะครับกดใส่นี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ทำไส้นะครับไส้อั่วมาอีกแล้วนะไส้อั่ววัววันนี้นี่ใช่เลยชิ้นนี้แหละเดี๋ยวผมขอดูชื่อมันหน่อยดีว่ามันใช่ปะ ถูกต้องครับทีนี้ก็ทำการนำเนื้อ ไส้อั่วเราเนี่ยไปตากไว้นะครับเวลาครบ 100% ก็เอามาขายได้นั่นเองนะครับส่วนชิ้นอื่นๆเดี๋ยวผมจะทำต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับจนเสร็จเลยนะออเดอร์วันนี้ไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะถ้าเกิดเลยเวลาเนี่ยมันจะรับออเดอร์ไหมผมก็ยังไม่ทราบได้นะครับนะต้องสู้ๆหน่อยแล้ววันนี้ ชิ้นสุดท้ายครับสำหรับไส้กรอกเนื้อวัวนะครับผม นะอันนี้ประเดิมออเดอร์ไปก่อนนะครับเราจะยังไม่ทำจำนวนเยอะๆนะครับผมเอาที่แบบว่าลองตาม quest ที่เกมเขาต้องการนะครับนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยออเดอร์มันจะแตกต่างกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะมันจะไม่ซ้ำซากให้เราเลยนะครับเนี่ยแหละจุดดีมันคือตรงนี้แหละมันจะได้สนุกนะครับแบบว่าเราได้พยายามนะครับผมนะเพราะว่าออเดอร์แต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะเราจะได้แบบ ตื่นมาเนี่ยกูต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้างนะวันนี้นะเพราะว่ามันแตกต่างกันไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ต้องรอนะครับ 13% นะครับก็ขึ้นโอเคต้องรออีก น่าจะส่งทันอยู่นะวันนี้นะถ้าเกิดเราทำเมนูแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เยอะมากน่าจะส่งทันแน่ๆนะขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับจะได้ขายเพื่อนๆดูระหว่างรอเนื้อนะครับครบ 100% นะครับที่แบบพร้อมเสิร์ฟแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเตรียมไก่นะครับเพราะว่าไก่เนี่ยเขาจะเอาด้วยนะครับคือจะเอาเนื้อสดเนี่ย4ชิ้นนะครับผมที่ผมจะเอาไปขายนะเพราะว่าวัวเราเชือดแค่ตัวเดียวใช่ไหมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บเนื้อสดไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ไก่เนี่ยผมจะเอาไป4นะคือวันนี้เราจะเอาไปอย่างละ4แล้วกันนะครับเอาเท่าที่ประเดิมออเดอร์ไปก่อนนะนี่เอาวางไว้ก่อนเลยมานี่มานี่มานี่ไว้ด้านบนนี่แหละส่วนตะกร้าไข่เดี๋ยวเอาลงก่อน chicken chicken มานี่ฮะแม่ไก่สาวสุดสวยมาหาพี่นะเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเที่ยวโอ้โหจริงโลจริงโลอ๋อจริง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  <laughs> ตื่นเต้นไปเกินเปล่าไก่เราดีนะครับที่ว่ามันมีจำนวนที่พอจะเอาไปขายได้นะครับไม่งั้นคือไม่ได้ขายแน่ๆเลยนะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะอันนี้มันตัวผู้หรือเปล่าวะ อันนี้มัน rooster นี่หว่านะ rooster นี่ไม่น่าจะขายได้ครับเพราะว่าเขาต้องการ chicken นะครับน่าจะเป็นไก่ตัวเล็กนี่แหละนะเอาตัวเล็กดีกว่า เพื่อความชัวร์นะจะได้ไม่เสียเวลาอีกหนึ่งตัวมีใครจะไปไหมเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะหนูจะไปเหรออ๋อโอเคอ๋อ กูยังไม่ทันตอบรับปากคำเลยมึงเอามาเลยเหรอ กูแค่บอกโอเคใช่แล้วมึงบอกโอเคก็คือตกลงแล้วอีหนูนะ อันนี้ออเดอร์ของเราก็คือไก่4ชิ้นเนื้อนะครับเนื้อวัว4แล้วก็ไส้กรอกเนื้อวัว4นะครับไปดูกันว่า ตอนนี้มันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกเนื้อวัวนะครับไอ้ที่ 100% เนี่ยเป็นไส้กรอกหมูนะครับนะอันนี้เป็นเนื้อหมูนั่นเองนะครับผมก็ได้ลองเอามาทำการ test นะว่าเอ้ยเนื้อแต่ละอย่างนี่มันคนละชื่อกันจริงๆป่าวะจริงๆแล้วคือมันแยกมาเป็นโซนเลยนะครับแต่ละชิ้นแต่ละเนื้อนี่คือจะแตกต่างกันหมดเลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์ที่เรายิงมานะครับฆ่ามาเป็นเนื้อกวางเนื้อหมีเนี่ยมันจะเป็นจะเข้มๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่สามารถนำมาปั่นได้นะครับก็คือต้องขายสดๆอย่างเดียวเลยนะครับผม นะความแตกต่างอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย คือเราจะเอามาปรุงแต่งแล้วก็เอาไปขายได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเนื้อกวางเนื้อสัตว์ป่าต่างๆเนี่ย ไม่สามารถนำมายำได้นะครับแต่ถ้าเนื้อใบเขียวๆนี่ยำได้นะสูตรเราเมาดีนะครับผมปล่อยฉันตาย ปล่อยฉันตาย ให้ไส้กรอกเป็นเพียงฝันไป ปล่อยฉันตาย ปล่อยฉันตาย จงปล่อย ฉัน <laughs> คือผมนั่งรอมานานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆคือตอนนี้มันก็ อีกประมาณ8นาที5โมงแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะว่าออเดอร์เนี้ยจะส่งทันหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่า เบอร์เกอร์คิงของเรานะผมเรียกเบอร์เกอร์คิงแล้วกันนะ เขาจะปิดรับออเดอร์กี่โมงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีป้ายบอกไว้เลยนะครับกลัวเหลือเกินนะกลัวว่า ออเดอร์เนี้ยมันจะทำแล้วแบบว่าไร้ค่าครับนะ ขอให้ทันเถอะนะขอให้ทัน ตอนนี้มันชิ้นแรกนะครับที่ผมแขวนไว้ก็ 73% นะครับ ชิ้นที่2 74แล้วอุ้ยชิ้นที่2เร็วจังวะอ๋อชิ้นที่2 70ครับ ชิ้นที่3 66ชิ้นที่5 62ซึ่งตอนนี้มัน5โมงแล้วครับ อีก1ชั่วโมงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะพร้อมจำหน่ายแล้วหรือยังนะครับทำได้แค่เพียงภาวนา ภาวนาไปก่อน <laughs> มาลุ้นกันครับว่าจะได้ขายหรือเปล่าครับนะตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้คือเพิ่งรับออเดอร์มาด้วยนะครับแล้วก็เราไป ทำการเซ็นสัญญากับห้างหุ้นส่วนนะครับแบบว่า คือแพ็กเกจของเราได้แบบไประดับ อยู่ในห้างแล้วครับเพื่อนๆก็คิดเอาว่ามันไฮโซขนาดไหนนะ นะมันจะถึงปากผู้คนอีกมากมายนะครับในเมืองแห่งนี้นะครับโอ้โหว้าว อ๋อพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่อะหนู <laughs> เดี๋ยวกูจับกวางเลี้ยงเลยนะเนี่ยนี่ถ้าจับได้เนี่ยผมจับมาเลี้ยงเลยเนี่ย แหมวิ่งเล่นสบายใจเลยจริงนะจะเสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะครับตอนนี้ผมเตรียมกล่องไว้ก่อนนะเพราะว่า เรา ได้ปุ๊บเราจะออกรถทันทีเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่รออีกแล้วนะครับผมเสร็จหรือยังเอ่ย เปิดดนตรีบิวแล้วเนี่ยเสร็จทีเถอะโอ้ 91% นะครับต้องรออีกหน่อยครับโอ้โหหนักมากเลย ดูท่าแบกผมดิ โอ้โหมันจะหนักอะไรขนาดนั้น ดนตรีก็นะคึกครื้นเหลือเกิน <laughs> แบบว่าจังหวะตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะ เราต้องพยายามแบกเข้าไปให้ได้นะเพื่อนๆ ตอนนี้มัน6 โมงจะครึ่งแล้วครับคือเราก็ต้องรอต่อไปฮะ เพื่อความฝันที่สำเร็จกับออเดอร์แรกของเรานะครับเพราะว่าถ้าออเดอร์แรกเนี่ยเราส่งไม่ทันเนี่ยเราจะโดน cancel งานแล้วเขาจะไม่รับเราแน่ๆเลย ให้ตายเถอะโอกาสสุดท้ายของฉันจริงๆนะเนี่ย ขอเถอะนะวิงวอนให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกันทีเถอะ โอ้ไม่นะโอเคครับตอนนี้ชิ้นที่1นะเสร็จแล้วนะครับเก็บมาเลยแล้วก็ยัดเข้าไปในกล่อง นี่ แล้วก็ชิ้นที่2เสร็จหรือยัง98 98แล้วครับผมตอนนี้ฮะจังหวะนี้ลุ้นระทึกเหลือเกินเสร็จแล้วทีอะพี่นะผมขอร้องต้องไหว้เนื้อไหมเนี่ย <laughs> อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นพยายามเข้าเนื้อของข้า เจ้าพยายามอีกนิดนึงเจ้าเบ่งอีกหน่อยเบ่งไม่ต้องแรงนะค่อยๆเบ่งออกมาเอื้อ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 ได้แล้วแล้วเราก็สำเร็จครับไปรีบๆเลยดีกว่านะครับ ในกล่องใบนี้นะครับมันจะมีเนื้อวัวสดนะครับ4ชิ้นแล้วก็ไส้กรอกวัวนะครับนะ4ชิ้นเหมือนกันนะครับผมไปรีบไปดีกว่าแล้วตอนนี้มันจะ2 ทุ่มแล้วครับผมว่าร้านมันต้องปิดแล้วแน่ๆคือ ภาวนาให้มันปิด3 ทุ่มเถอะนะอย่างน้อยๆก็แบบเฉียดฉิวนะครับถ้าเราไปทันแล้วก็วางของได้ทันชิ้นแรกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะขายได้อยู่นะครับก็ได้แต่หวังนะโอ้ย สภาพบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ คือมันเหมือนมีกลุ่มควันนะครับนะไอ้น้ำนะฝนจะตกแน่ๆเลยดูท่าทางแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเราจะถึงร้านแล้วอีกนิดเดียว โอเค โอเค ไก่ลงมาก่อนเลยเดี๋ยวทันไหมทันไหมทันไหม ขอวางไก่ก่อนครับแล้วก็ เช็คราคาก่อนขึ้นไหม อ้าวชิบหายแล้วไง ทำไมชิคเก้นกูไม่ขึ้นล่ะครับหรือว่าเราต้องฆ่าวะ ใช่ไหม เราต้องฆ่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอดูอีกนิดนึง โอเคครับคือต้องเป็น chicken เป็นเนื้อไก่นะครับผมก็จะต้องเป็นตัวสดๆเลย <laughs> ถือว่าดวงดีครับยังทันอยู่ครับผมเพื่อนๆนี่เอาไก่มาวางไว้เลย สำหรับเนื้อไก่นะครับก็ได้มา4ชิ้นนะครับแล้วก็ไส้หมูนะครับผมมาไส้หมูวางนี่เลยแล้วก็จึ๊บ วางสำหรับในกล่องนี้นะครับก็เป็นเนื้อวัวนะครับ4ชิ้นแล้วก็ ไส้กรอกวัวนะครับนะ4ชิ้นที่เราทำมานะครับทั้งวันนะรอมากว่าจะเสร็จโอ้ใช้เวลานานมากๆเลย แต่เราก็ได้ทำสำเร็จนะครับตามที่โจทย์เขาต้องการนะครับก็คือมีไก่นะครับแล้วก็เนื้อวัวนะครับแล้วก็ไส้กรอกเนื้อวัวนั่นเองนะครับผมเราทำตามที่เขาต้องการเป๊ะเลยนะครับ มาเช็คบิลดูดีว่ามันขึ้นทุกราคาเลยหรือเปล่า โอเค ขึ้นทุกราคาเลยนะครับแสดงว่าเราทำถูกตามที่โจทย์เขาต้องการทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาดูจาก ราคาแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเหมือนราคาจะดีกว่าด้วยหรือเปล่านะครับ chicken นะครับ4ชิ้นก็ชิ้นละ 31.2 นะครับนะ chicken นะครับอันนี้เป็นไก่ตัวเล็กนะเป็นเนื้อไก่ตัวเล็กไม่ใช่ rooster นะครับ ก็ได้ราคา124 ดอลนะครับแล้วก็ เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวที่เชือดจากฟาร์มเราสดๆเลยอ่ะนะ4ชิ้น52ชิ้นละ52 ดอลรวมเป็น208 ดอลนะครับโอ้เนื้อวัวก็โอเคนะ ราคาสูงเลยนะครับปกติเนื้อวัวถ้าเราไปขายร้านเจ๊ใช่ไหมแบบฆ่าวัวแล้วก็เอาไปขายเนื้อมันจะได้น้อยมากๆเลยนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้มันแยกโซนหมดแล้วว่าเอ้ยเนื้อนี้คือของชนิดนี้ ถัดมานะครับอันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อวัวนะครับ4ชิ้นชิ้นละ85 ดอล โอ้อันเนี้ยราคาดีเลยแหละนะครับ340 ดอลแค่4ชิ้นนะเนี่ยออเดอร์เนี่ย แล้วก็มันจะมีราคาบวกจากอันนี้ด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำตามออเดอร์ที่เขาต้องการได้นะครับ ราคามันจะขึ้นไปคูณ 1.3 เท่านะครับ อันนี้มันจะมีบวกตรงนี้แหละแจ็คพอตนะครับ เป็นโบนัสให้เรานะ ก็ได้ราคาประมาณ 673 ดอล สุดยอดครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการ รับออเดอร์นี้แล้วก็มาขาย โอ้โห สุดยอดมาก ต่อไปนี้เราก็จะรวยแล้วเพื่อนๆ เราจะอยู่กับห้างนี้ไปอีกนานนะครับ เบอร์เกอร์อะไรนะ ร้านเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์คิงแล้วกัน ผมเรียกเบอร์เกอร์คิงนะ เฮ้ย เสร็จแล้ว เสร็จสักที อารมณ์แบบ เหมือนเถ้าแก่น้อยนะครับวัยรุ่นพันล้านนะครับ <laughs> นะ ประมาณนั้นเลยนะทำแทบตาย ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้านอนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนเนื้อต่างๆ เดี๋ยวผมค่อยเคลียร์นะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จัดการจัดแจง วันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทั้งวันเลย กว่าจะเสร็จออเดอร์ โอ้ นานมากๆ กว่าจะจบได้ นอนก่อนดีกว่า ความเหนื่อยที่คุ้มค่านะครับ ที่เราทำไปก็สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็คงจะรับออเดอร์ได้แบบชิวๆแล้วแหละนะ อันนี้เราก็ผ่านแบบขั้น basic ไปแล้วนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงดีอะนะ และวันนี้นะครับ เช้านี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่นะครับบ้านนายพรานนะครับ เห็นมี เพื่อนๆน้องๆนะครับคอมเมนต์มาเฮ้ยพี่แล้วบ้านนายพรานล่ะเป็นจังไดบ้างนะครับ โอเค โอ้โห คือโอ้อ๋อรถมันคว่ำครับ ก็ว่าอยู่มาอยู่ๆผมไปอยู่ใต้ท้องรถแม่อะไรจะขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าบ้านนายพรานดิ มีคอมเมนต์มาว่า sniper เหรอครับพี่ <laughs> มีน้องๆคอมเมนต์มาว่า sniper เหรอครับพี่ โอเค เดี๋ยวผมไปดูไว้นิดนึง ก่อนจะปิดคลิปนะครับ นะ ว่า sniper เนี่ย มันสามารถถอนออกมาได้หรือยังนะครับ แต่ผมว่าก็คงยังหรอกนะ เพราะว่าถ้ามันถอนออกมาได้ มันก็คงจะบอกในอัปเดตแล้วนะ โอ้เอาก็แล้วชนปานปิ้งไปแล้วเด้ได้แท้แล้วเฮ้อ มาดูกัน นั่นแน่เปิดประตูต้อนรับด้วย sniper สวัสดี sniper ก็ ยังไม่มีนะครับ นะ มันยังไม่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ก็ไขข้อสงสัยให้เนาะ ไหนๆก็คอมเมนต์มาแล้วก็มาแวะมาดูนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับผม นะสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการทำออเดอร์ส่งที่ร้านเบอร์เกอร์คิงของผมนะครับ เราก็ได้ลุล่วงไปในออเดอร์แรกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ให้คลิปนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับนะออเดอร์อะไรเดี๋ยวเราค่อยจัดเต็มกันไปแล้ว เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.